นะครับจะมา ถ่ายวิดีโอวิธีการติดตั้งไมค์ดิจิตอลให้ดูนะครับอันตัวนี้จะคล้ายๆกันนะ บางคนคิดว่าตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเก่า ปลั๊กเสียบด้วยกันได้แต่ใช้ด้วยกันไม่ได้ สายคนละขั้วนะครับ สายคนละขั้วแล้ว ตัวนี้ตัวใหม่นี่ รอบเครื่องจะเป็นสีดำแดง นะครับตัวนี้มันต้องผ่านไดโอดนะครับถ้าเป็นตัวใหม่ต้องใช้ไดโอดพ่วงต่อ แต่ส่วนตัวเก่านี่ ผ่าน คอยหัวเข้าคอยหัวเทียนได้เลย อันนี้ใส่ของตัวเก่าอยู่นะครับนี่ครับ นะครับ ส่วนไฟเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ ต่อไปไฟสูง โอเคนะครับต่อไปสตาร์ท เครื่องฟังดูรอบเครื่องนะครับ รถรอบเดินอยู่ประมาณ 9,000 รอบนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ